นายประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดเข้าตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ภายในห้องทะเบียนราษฎรสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดหลังพบว่ามีการทำบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยหรือบัตรสิบปีให้กับชาวเมียนมาจำนวนมาก ก็เลยทำให้ต้องไปรอเข้าคิวนานในการทำบัตรประชาชนก่อนที่จะมีการสั่งย้ายเจ้าหน้าที่สามคนและให้เจ้าหน้าที่ส่วนงานอื่นนั้นมารับหน้าที่แทน นายประเสริฐกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ได้ทำบัตรสิบปีให้กับชาวเมียนมาตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดแต่เมื่อมีการทำบัตรสิบปีให้กับคนจำนวนมากจนผิดสังเกตจึงได้สั่งยกเลิกการให้บริการแล้วก็ได้สั่งย้ายเจ้าหน้าที่ในห้องทะเบียนทั้งหมดสามคนและล่าสุดวันนี้ได้สั่งย้ายเจ้าหน้าที่เพิ่มอีกหนึ่งคนรวมเป็นสี่คนให้ไปทำหน้าที่ส่วนงานอื่นๆที่ไม่ใช่งานทะเบียนราษฎร์แทน ขณะเดียวกันได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงไม่ว่าจะเป็นการนำคนเมียนมามาเข้าทะเบียนบ้านนานแค่ไหนหรือผู้ที่เข้ามาอาศัยอยู่ที่ไหนโดยจะมีการสอบสวนบุคคลและเอกสารที่มีจำนวนมากนอกจากนี้เทศบาลยังเสนอให้สำนักทะเบียนกลางทะเบียนราษฎรกรมการปกครองยกเลิกบัตรสิบปีที่ทำไปแล้วทั้งหมดค่ะ
นี่นี่แหละครับเราเราเรามาทราบภายหลังว่ามีมีลักษณะเช่นนี้นะครับ ก็ได้ปรึกษากับทางผู้ใหญ่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านก็บอกให้ดำเนินรีบดำเนินการโดยเร็วเพื่อจะได้ทราบข้อเท็จจริงว่าจริงๆแล้วมันมันเป็นอย่างไรนะครับ มากน้อยแค่ไหน
อืมที่เรากระทำไปนี้มันจะช้าไปหรือเปล่าครับท่าน
เพราะเพราะคือคือที่ทำไปแล้วก็ยอมรับว่าทำไปแล้วเนาะแต่ตอนนี้เรางดทำบัตรสิบปีแล้ว
สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นนี้นายสมชายกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้สั่งให้ดำเนินการเด็ดขาดกับเจ้าหน้าที่ที่กระทำผิดโดยก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าการออกบัตรสิบปีให้กับชาวเมียนมาบางส่วนทำให้กลุ่มผู้ลี้ภัยและกลุ่มกองกำลัง พี ดี เอฟ หรือกองกำลังปกป้องประชาชนที่เข้ามาอาศัยอยู่ในแม่สอดขณะเดียวกันก็ยังมีรายงานว่าการออกบัตรสิบปีให้กับชาวเมียนมาทำมานานถึงสามเดือนแล้วโดยได้มีการออกบัตรสิบปีไปแล้วเจ็ดร้อยคน